ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะ กับเจ้า Saramonic นะครับ Blink500 Pro ของผมตัวนี้นะ ตัวนี้ผมซื้อมาเนี่ยจะเป็นชุดที่มี TX 2 ตัวนะครับ แล้วก็ RX 1 ตัวก็คือตัวรับ 1 ตัวนะครับผมนะครับ ยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาเกริ่นให้ฟังนะครับว่า เจ้าปัญหาที่ผมเจอตัวเนี้ยคืออะไรนะครับผมนะครับ ตัวเนี้ยนะครับไมค์ชุดเนี้ยผมซื้อมาเนี่ย8 เดือนได้นะครับ ประมาณนั้นนะไม่น่าเกินนี้ครับประมาณ 8 เดือนนะครับ แต่ตัวเครื่องเนี่ยเขามีประกันให้ 2 ปีนะ ประกันศูนย์เลยนะครับ 2 ปีนะ ที่ผมซื้อมาตัวนี้นะครับผมนะครับ แล้วก็ การใช้งานเนี่ยคือผมใช้ได้ไม่น่าจะเกิน 10 ครั้งนะ ไม่น่าจะเกินครับ และส่วนใหญ่ที่ใช้ก็คืออยู่ใน indoor ด้วยนะครับผมนะครับพอดีว่าวันก่อนก็จะหยิบมาใช้นะครับพอเปิดขึ้นมาปุ๊บนี่ครับอาการก็คือเป็นอย่างนี้เลย เปิดขึ้นมา นะครับ เดี๋ยวก่อนให้ไฟติดสังเกตดีๆ เห็นไหมครับ ไฟหน้าจอมันไม่ติด1ตัวนะครับ ก็คือตัวรับตัวนี้นะคือมันติดแต่มันแบบเหมือนจางๆครับเนี่ยเห็นไหมมันจางๆนะครับ มันแบบคือไฟแบ็คไลท์มันไม่ขึ้นครับ ตอนแรกผมไม่รู้ผมคิดว่าแบตหมด ผมก็เอาไปชาร์จนะครับ พอชาร์จปุ๊บทีเนี้ยมันก็ยังไม่ขึ้นอีกนะครับ แต่พอเปิด2เครื่องไอ้ตัวเนี้ยมันขึ้นนะครับ ว่ารับสัญญาณนะ ก็คือว่าสมมติถ้าผมเปิดตัวนี้นะ เดี๋ยวสังเกตดีๆนะครับ เดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ นะครับ สัญญาณตรงนี้ยังไม่แพ้นะครับ ดูตรงนี้นะ ตรงนี้ยังไม่แพ้นะครับ เนี่ยครับยังไม่แพ้นะ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนี้นะครับ พอเปิดปุ๊บเนี่ยครับ ติดหรือยังไม่รู้น่าจะติดแล้วนี่เห็นไหมครับ ว่าตอนนี้สัญญาณมันแพ้กันแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้มันไม่ได้เสียนะ เพียงแต่ว่าไฟหน้าจอหรือว่าแบ็คไลท์เนี่ยมันไม่ติดนะครับผมนะครับ ผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็เลยติดต่อไปทางศูนย์ที่ศูนย์ใหญ่นะไม่ใช่ศูนย์ อันนี้ผมซื้อผมบอกก่อนว่าผมซื้อกับ Big Camera นะครับ ก็จะดีหน่อยตรงที่ว่ามันเป็นเครื่องศูนย์นะครับ ซื้อมาแพงกว่าร้านปกติประมาณ 500-600 ได้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นนะครับผม ครับนี่ก็เดี๋ยวผมให้ดูสภาพก่อนนะ คือแบบดูนะครับ ผมยังไม่แกะพลาสติกข้างหน้าจอออกเลยนะครับ ทั้ง3ตัวเลยนะ ผมยังไม่ได้แกะพลาสติกหน้าจอเลยนะเนี่ยครับยังติดอยู่หมดเลยนะครับ ครับ แต่2ตัวนี้มันยังใช้ได้ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ย นะครับ ไม่มีรอยไม่มีหล่นอะไรเลยครับ ใหม่ๆเลยนะครับผมนะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ติดต่อไปทางศูนย์บริการนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าศูนย์บริการเขา แนะนำเรายังไงบ้างนะครับผมนะครับ รูปแรกนะครับผมนะครับที่ผมติดต่อไปกับทางศูนย์นะ คือทางศูนย์ก็น่ารักนะครับผม ตอบแล้วก็คือไม่ช้านะ ทักไปปุ๊บก็ตอบเลยนะครับผมนะครับเนี่ยก็ตอบมาเลยผมก็แจ้งเขาไปนะครับว่า ตอนนี้เครื่องผมเนี่ยมันมีปัญหาที่หน้าจอตัวรับเนี่ยครับตัวนี้นะไฟมันไม่ติดก็คือไฟหน้าจอมันไม่ติดขึ้นมานะครับ มองไม่เห็นนะครับเนี่ยทางเนี้ยเขาก็บอกเหมือนกับว่าให้เราแจ้งเลข serial สินค้าไปนะครับ เพื่อให้เขาตรวจสอบว่าตัวเนี้ยเราซื้อไปเท่าไหร่เหลือประกันไหมอะไรนะครับเพราะอันเนี้ยผมซื้อเครื่องศูนย์แล้วผมก็ลงทะเบียนไว้ตั้งแต่วันที่ผมซื้อเลยนะครับ จากนั้นเนี่ย ทางศูนย์เนี่ยเขาก็น่ารักนะครับก็บอกเลยว่าหน้าจอน่าจะมีปัญหานะคะนะครับ ก็ให้รายละเอียดตามนี้เลยครับ ชื่อที่อยู่นามสกุลนะครับผมสามารถเคลมได้ สองแบบนะครับ คือแบบที่1เนี่ยคือส่งมาที่บริษัทเขาโดยตรงเลยนะ แต่อันนี้จะมีค่าใช้จ่ายนะในการส่งสินค้าไปกลับเนี่ย เราไปเนี่ยเรา support เองอยู่แล้ว ขากลับเราเสียอีก100นะครับ เป็นค่าที่เขาส่งกลับมาหลังจากที่เขา ซ่อมเสร็จแล้วนะครับผมนะครับ ต่อมานะครับก็เนี่ยผมก็ ไปเหมือนกับอ้างอิงนะครับว่าเนี่ยผมไปค้นมาหลายเคสเลย ผมก็บอกกับพนักงานนะครับว่าเนี่ยผมไปค้นมาหลายเคสเลยนะแล้วผมไปเจอว่าเจ้ารุ่นเนี้ยอาการที่เป็นกันเยอะๆเนี่ยคือไม่ได้มีผมเป็นคนเดียวนะ คือมีแบบหลายเคสมากเลยนะครับผมแล้วผมก็เลยถามว่าเนี่ยมันจะเป็นทุกตัวใช่ไหมใช่ไหมครับผมก็ถามเขาแบบตรงๆเลยเพราะผมก็กลัวเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมก็ซื้อมาราคาไม่ได้ถูกนะแพงอยู่หลายพันอยู่นะครับผมนะครับเขาก็บอกว่าใช่ค่ะล็อตเนี้ย มีปัญหาเรื่องหน้าจอทั้งหมดเลยนะทั้งล็อตเลยนะที่เขาบอกงั้นน่ะแสดงว่าอีก2ตัวของผมเนี่ยที่มันยังไม่มีปัญหาเนี่ยอนาคตมันก็อาจจะเป็นอาการเดียวกับเจ้าตัวที่ไฟมันดับอยู่ตอนนี้นะครับผมอย่างเงี้ยเราส่งไปเคลมได้ไหมเขาบอกได้นะครับเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวให้ช่างเปลี่ยนจอให้ใหม่นะคะแต่ผมก็ถามอีกนะครับว่าเนี่ยส่งไปเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันจะเป็นอาการเดิมอีกไหมคือมันจะจอดับ backlight เสียอีกไหมนะครับเขาบอกว่าไม่เป็นแล้วเพราะว่าเราจะเปลี่ยนเป็นจอรุ่นใหม่ให้นะครับผมนะครับอันนี้คือผมบ่นนิดหน่อยนะก็เสียความรู้สึกอะไรเพราะว่าคือมันใช้น้อยครับผมนะครับก็ส่งรูปให้เขาดูอะไรเงี้ยเสร็จแล้วต่อมานะครับก็คือเจ้าหน้าที่ก็แจ้งมาเลยว่าจอล็อตใหม่นะ อันนี้สำคัญนะครับจอล็อตใหม่เลยนะครับผมที่ตอนนี้จำหน่ายอยู่หรือว่าเป็นล็อตใหม่ที่มันมีล็อตใหม่เข้ามาเนี่ยจอจะเป็นสีเขียวอมน้ำทะเลนะครับผมมันจะไม่เหมือนของผมนะของผมเนี่ยมันจะออกแบบขาวๆหรือไงผมก็เรียกไม่ถูกนะครับเนี่ยอย่างตามในรูปนี้เลยนะครับเนี่ยตามในรูปเนี่ยแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าจอรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นสีเขียวอมน้ำทะเลเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยผมก็เอ๊ะถ้าเปลี่ยนตัวเดียวสีก็จะไม่เหมือนกันอีก ผมก็เลยบอกว่างั้นผมส่งไปทั้งชุดเลยได้ไหมเขาบอกได้เนี่ยครับตอบมาเลยน่ารักมากไม่มีแบบอิดออดเลยนะคือนี้ต้องขอชื่นชมพนักงานที่ดูแลลูกค้านะครับคือโอเคเลยครับไม่ใช่ว่ามานั่งเถียงลูกค้าเนี่ยแบบดูแลลูกค้าเต็มที่เลยนะครับผมนะครับก็เขาก็บอกเลยว่าพนักงานเนี่ยแอดมินท่านเนี่ยก็บอกเลยว่าให้ส่งมาแล้วก็เขียนไว้เลยว่าเปลี่ยนทั้งหมดเลยก็ได้นะคะเนี่ยครับก็เนี่ย ดีมากเลยนะครับอันนี้คือผมมาแนะนำวิธีการ ที่เราจะติดต่อไปเคลมคือถ้าเป็นอาการนี้หรือว่า พี่ๆท่านไหนที่ใช้ไมค์รุ่นนี้อยู่เนี่ยแล้วหน้าจอมันมืดนะครับแต่สามารถใช้งานได้อยู่อย่าไปแกะเองนะครับไปเช็คก่อนว่าประกันยังเหลือไหมเพราะอย่างของผมเนี่ยประกัน2ปีนะครับผมนะครับก็ใช้มาประมาณ8เดือน 7-8 เดือนแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยก็ส่งไปให้เขาเลยเขาก็จะไม่เปลี่ยนนะเขาจะซ่อมให้คือเปลี่ยนหน้าจอให้ใหม่นะแต่ผมในกรณีผมเนี่ยผมไม่บอกเขาเลยว่าผมไม่สบายใจนะว่าอีก2ตัวเนี่ย มัน จะเป็นด้วยไหมเพราะผมกลัวจอมันจะเป็นล็อตเดียวกันนะผมก็เลยบอกให้เขา เปลี่ยนยกชุดไปเลย3ตัวนะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็น ข้อมูลที่ผมไปค้นมานะเนี่ยจะเห็นเลยว่าอันนี้ของฝรั่งเขาก็เป็นนะไม่ได้เป็นเฉพาะคนไทยนะสังเกตดีๆตรงเนี้ยยังมีรูปแบตเตอรี่อยู่นะเห็นไหมฮะเหมือนของผมเลยอาการเดียวกันเลยเนี่ยครับมีรูปแบตเตอรี่อยู่นะก็คือ backlight มันดับไปนะครับผมเนี่ยเป็นเหมือนกันหมดนะครับผมอันนี้คือเคสที่1แล้วนะที่ผมอันนี้คือผมกดไม่ได้หาแบบยุ่งยากเลยนะกดใน Facebook แล้วพิมพ์เลย Saramonic เนี่ยขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยครับอันนี้ก็ของอีกคนนึงก็เคสเดียวกันนะครับจะเห็นว่าตัวเนี้ยไปแล้ว backlight ไอ้ตัวนี้ครับหรี่ไปแล้วนะเห็นไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นล็อตเดียวกันหมดเนี่ยผมเข้าใจว่าไอ้ตัวที่มันเป็นที่มันยังไม่เป็นเนี่ยคือถ้าเป็นล็อตเดียวกันเนี่ยผมเข้าใจว่าไอ้ตัวที่มันยังไม่เป็นเนี่ยอนาคตผมว่ามันก็จะเป็นนะครับเนี่ยมันก็จะหรี่ลงจนดับไปอย่างเงี้ยนะครับผมนะครับแล้วก็มีเคสหนึ่งอันนี้ก็อีกเคสหนึ่งอันนี้เคสเดียวกับผมเลย RX ก็ชอบเป็นอย่างเงี้ยครับที่ผม search มาส่วนใหญ่ RX จะเป็นก่อนเลยครับเนี่ย ตัวรับเนี่ยไฟจะหายนะจะใช้งานได้นะครับผมนะครับครับเนี่ยก็อาการที่ผมหามาเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะอาการเดียวกันกับที่ผมเจอเลยนะครับผมนะครับครับก็วิธีการติดต่อแล้วก็อาการนะครับผมก็ตามคลิปข้างต้นเมื่อสักครู่นี้เลยนะแล้วก็วิธีการติดต่อกับทั้งที่ศูนย์นะครับผมนะครับก็ติดต่อได้เพราะว่าอันนี้ผมซื้อมาเป็นเนี่ยครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูผมติดต่อไปจากข้างกล่องเนี่ยครับเนี่ยมันจะมีข้างกล่องตรงนี้อยู่นะครับเนี่ย STM เนี่ยครับ STM Service เนี่ยครับก็ add ไลน์ไปก็แจ้งปัญหาเขาไปนะครับแต่ว่าอันนี้ผมซื้อของศูนย์นะคือพี่ๆท่านไหนที่จะหาไมค์รุ่นนี้อยู่นะผมแนะนำว่า ให้ซื้อศูนย์ดีที่สุดนะครับเนี่ยมันเจอปัญหาเงี้ยแล้วมันสบายใจนะเพราะว่ามันสามารถที่จะเคลมได้นะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะส่งเนี้ย ไปที่บริษัทเขานะให้เขาไปเคลมให้แหละเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าถ้ากลับมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับหน้าจอจะสีจะเปลี่ยนไปเยอะไหมจากคลิปนี้นะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเรา จะส่งกลับไปนะครับก็ตามขั้นตอนของที่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งไว้เลยนะเปลี่ยนหน้าจอให้ใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ากลับมานะครับหน้าตาจะเป็นยังไงนะตัวสีหรือว่า ตัวหน้าจอเขาจะออกเป็นสีสันประมาณไหนนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวผมจะส่งไปทั้ง3ตัวแบบนี้เลยนะครับ โอเคละ
ครับเดี๋ยวผมจะส่งไปแค่นี้นะคือมีตัวไมค์นะครับ1 2 3ตัวนี้นะที่มีปัญหาแล้วก็เปลี่ยนเพิ่มอีก2ตัวให้เหมือนกันนะครับผมนะครับแล้วก็ตัวกล่องชาร์จแล้วก็ตัวเคส3อย่างนี้นะครับที่ผมจะส่งไปเนาะ
หลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการส่งของไปเคลมนะครับผมนะครับพอหลังจากนั้นวันหนึ่งเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมานะว่าได้รับของเรียบร้อยแล้วคือเขาไลน์มาบอกเลยนะน่ารักมากเลยนะครับผมครับหลังจากนั้นผ่านไปประมาณ3อาทิตย์ได้นะครับอะไรมาเจ้าหน้าที่ก็แจ้งมาบอกนะครับผมแล้วผมก็บอกว่ายังไงก็ช่วยส่งรูปหน้าจอเก่าให้ผมดูหน่อยกับหน้าจอใหม่นะครับผมนะครับเจ้าหน้าที่ก็ส่งมาให้ดูอันนี้เป็นรูปก่อนเปลี่ยนนะจะเห็นได้ว่าSaramonic ตัวขวาของผมเนี่ยยังไม่มีไฟติดขึ้นมานะก็คือยังเป็นจอที่เสียอยู่นะครับผมนะครับส่วนจออันบน3อันนั้นน่ะก็เป็นจอใหม่ที่ยังไม่ได้ใส่นะครับจะสังเกตว่าตัวหน้าจอเนี่ยเขาจะเป็นสายแพรนะครับผมสามารถถอดเปลี่ยนได้เลยไม่มีการบัดกรีใดๆเพราะฉะนั้นเวลาเราส่งเคลมหรือเปลี่ยนหน้าจอก็ไม่ต้องกังวลว่าบอร์ดเราจะช้ำด้วยนะครับผมนะครับครับอันนี้ก็เป็นรูปที่ ทางช่างได้เปลี่ยนหน้าจอให้ผมเสร็จแล้วนะ จะเห็นได้ว่า Saramonic ของผมรูปตัวขวามือนะครับ ด้านล่างเนี่ย ไฟหน้าจอก็ได้ติดสว่างขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ แล้วก็สีจะออกเป็นฟ้าอมเขียวนิดนึงนะครับ ก็คือจะเหมือนกันทั้ง3หน้าจอเลยนะครับผมนะครับ ส่วนอันบนที่เราเห็นน่ะที่เป็นจอ3อันก็คือเป็นหน้าจอเก่าที่ทางช่างได้ถอดออกมาแล้วนะครับผมครับแล้วนี่ก็เป็นอะไหล่นะ ทั้งจอเก่าและจอใหม่นะครับที่ได้ทำการถอดออกมาแล้วก็จะเปลี่ยนนะครับ ก็ให้เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปไว้ให้นะครับผมนะครับตอนนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับผมนะครับ ก็เผื่อว่าพี่ๆท่านไหนเนี่ยไม่เคยเห็นรูปอะไรหรือว่าเจ้าหน้าจอที่มันมีปัญหานะครับ ก็ลองดูตามรูปนี้ได้นะครับ เป็นแบบนี้นี่เองนะครับครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ส่งรูปมาให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้ได้ซ่อมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะให้เราเลือกว่าจะให้เราไปรับเอง หรือว่าจะให้ส่งกลับมาที่บ้านก็ได้นะครับ โดยถ้าส่งกลับมาที่บ้านเราเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายในการส่งประมาณ100 บาทนะครับครับหลังจากนั้นผมก็โอนค่าส่งอะไรไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรารอทางศูนย์บริการส่งของกลับมานะครับ ก็น่าจะประมาณ2วันนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีหน้าจอที่หลังเปลี่ยนแล้วเนี่ยจะสีออกมาประมาณไหนนะ เดี๋ยวเรามาลองเทียบกันดูกับภาพหน้าจอที่ผมถ่ายไว้ก่อนส่งไปเปลี่ยนนะครับผม
ครับ ตอนนี้ก็ได้ของมาแล้วนะ ที่ของเคลมที่ทางบริษัทส่งกลับมาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันดูนะครับ โอเคครับ นี่ก็แกะออกมาจากตัวกล่องแล้วนะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะครับ โอเค นี่ก็แกะพลาสติกมาแล้วนะครับ เปิดออกมาดูนะครับปั๊บ โอเค นี่น่าจะเป็นใบที่เราส่งซ่อมนะครับ นี่ก็เป็นของที่ผมส่งไปนะครับ แบตยังมีไฟเนาะโอเค อันนี้ก็กลับมาก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ฟิล์มเฟิร์มก็คือตัวเครื่องเนี่ยเหมือนเดิมเลยเหมือนตอนไปเลยนะ เดี๋ยวมาดูข้างหลังหน่อยนะครับ โอเคเลยอะ น็อตเนิร์ดอะไรก็ถอดได้เรียบร้อยมากนะครับ ไม่มีรอยเลย ครับ เนี่ยครับ ตอนนี้หน้าจอติดแล้วนะครับ จะเป็นสีแบบนี้เนาะ เนี่ยครับ นี้เลยนะ เนี่ยครับ โอเคแล้วครับ นี่ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะ ตัวนี้นะครับที่มีปัญหาอยู่นะ ตอนแรกที่มันไม่ติดนะครับ ตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกติแล้ว เดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องดูหน่อยนะครับ นี่ติดมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ โอเคล่ะ ก็ถอดมาเช็คก็คือใช้งานได้ปกติดีทุกอย่างเลยนะครับผมนะครับ ก็อันนี้ก็ส่งไปเคลมใช้เวลาประมาณ3อาทิตย์นะ ก็ถือว่านานไหมก็ผมว่าก็ ระยะเวลาก็ประมาณนี้นะ รออะไรด้วยนะครับผมนะครับ ใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวลอง ไปเทียบกับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปดีกว่า ตอนที่ผมรับมานะกับรูปเก่าอะ ว่าหน้าจอมีแบบสีแตกต่างกันเยอะไหมนะครับผมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่อันนี้เป็นสีที่เปลี่ยนมาแล้วนะนี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นหน้าจอที่เปลี่ยนมาแล้ว3ตัวเลยนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเทียบไว้ให้นะครับ ด้านบนตรงนี้แล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเทียบไว้เนี่ยครับ เนี่ยนะคือสีนี้นะที่เปลี่ยนมาใหม่นะ เนี่ยครับ ลองไปเทียบกับสีเก่านะ
นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนเนี่ยที่ ใช้ Saramonic อยู่นะแล้วซื้อศูนย์นะครับไม่ว่าจะศูนย์ไหนก็แล้วแต่นะครับเหมือนของผมเงี้ยแล้วก็มีปัญหาเดียวกันหรือว่ามีอาการเดียวกันเนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปส่งเคลมตามเคสของผมได้เลยนะครับเขาก็จะเปลี่ยนหน้าจอให้ใหม่นะครับผมก็ถือว่า คุ้มนะครับที่ตัดสินใจไม่ผิดที่เราไปซื้อเครื่องศูนย์นะครับเพราะว่ามันมีประกันแบบนี้แหละนะครับ2 ปีนะก็ส่งเคลมได้เลยนะครับส่วนพี่ๆท่านไหนที่ไม่อยู่ในประกันก็ส่งไปก็ได้ครับแต่อาจจะมีค่าเปลี่ยนหน้าจอแค่นั้นเองนะครับแต่ผมไม่ได้ถามนะไม่รู้ว่าเท่าไหร่น่าจะประมาณ 1,000-2,000 อยู่แล้วครับผมนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้สักหนึ่งคลิปนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่เจอปัญหาเหมือนกับของผมอันนี้หรือว่าเป็น guideline ให้กับคนที่กำลังหาวิธีที่จะแบบว่า ซ่อมอยู่หรือว่าเจออาการเดียวกันอยู่นะครับผมนะครับยังไงก็ฝากไว้สักคลิปนึงนะครับผมยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ